มาอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าเป็นเรื่องราวของเมืองไทยกันบ้างแต่เป็นดารานักแสดงไทยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่บินไปนะไปที่สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอไม่ได้ไปต่างประเทศนานมากเพราะโควิด
อ่า ค่ะ อืม
-19 เนี่ยแหละนะ
ค่ะ
ทำให้ประเทศไทยเนี่ยก็คือปิดน่านฟ้าแหละทุกประเทศไม่สามารถบินไปเที่ยวไหนได้เลย
ใช่ ค่ะ
พอเริ่มมีการผ่อนคลายพอเริ่มมีการคลายล็อกดาวน์มากขึ้นนะคุณผู้ชม
อืม
แต่ละประเทศก็เปิดรับอ้าแขนรับนักท่องเที่ยวหนึ่งสาวค่ะอย่างคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตค่ะเธอก็แพ็คกระเป๋าแล้วก็พาครอบครัวเนี่ยนะบินไปที่สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ อืม อืมค่ะ
แต่ก็ต้องบอกเลยค่ะประเด็นมันอยู่ที่ว่าการที่คุณชมพู่ไปครอบครัวไป เป็นดราม่าระดับชาติเลยนะคุณ
อืม โอ้โหนี่คือเขาไปเที่ยวนะแต่เป็นดราม่าเลยนะ
จริง จริงเป็นดราม่ารถทัวร์เครื่องบินไปจ่ออยู่หน้าบ้านจ่ออยู่ในอินสตาแกรมของคุณชมพู่ในทันทีมีหลายๆคนเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาว่าคุณชมพู่คะแม่คะมัมคะแล้วแต่จะเรียกนะ
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม อ่า
ซึ่งคุณฉีดเนี่ยซีโนแวคไปแล้วเนี่ยทางสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าทางยุโรปเนี่ยเขาให้คุณเข้าประเทศหรอคะแล้วไปได้อย่างไรคะสามารถเข้าสวิตเซอร์แลนด์ได้หรอ มีคนถามคำถามแบบนี้
อืม ค่ะ
และมีคนก็เข้ามาตอบคำถามเหล่านี้เยอะมากๆเช่นกัน
อือหือ
กลายเป็นการแสดงความคิดเห็นทั้งสองฝั่งสองฝ่าย
ค่ะ
ฝ่ายแรกเนี่ยบอกว่าฉีดซีโนแวค วัคซีนนะคุณผู้ชมฉีดซีโนแวคแล้วบินข้ามประเทศได้อย่างไร
อืม ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นคุณชมพู่เนี่ยก็ได้ออกมาพูดเรื่องซีโนแวคนะตั้งแต่ตอนแรกๆใช่ไหมคะหลายคนก็เลยมีคำถามว่าฉีดซีโนแวคแล้วไปได้อย่างไรแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะคุณคะการที่จะออกนอกประเทศได้หรือว่าจะไปเที่ยวที่ประเทศใดประเทศหนึ่งได้ค่ะคุณก็ต้องทำตามเขาเรียกว่าคือแต่ละประเทศเนี่ย
ออกมาโพสต์ ถูกค่ะ ใช่ค่ะ กฎของแต่ละประเทศ
ใช่ว่ายังไงนะคะเพราะว่าแต่ละประเทศตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่เหมือนกันบางประเทศก็อาจจะแบบว่าคุณต้องมีวัคซีนกี่เข็มต้องตรวจนะคะ
ค่ะ
PRC test ยังไง
ค่ะ
คือมันแล้วแต่ประเทศค่ะคุณขาคือตราบใดที่เขาไปยืนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ได้
ใช่
นั่นหมายความว่าเขาทำตามกฎและกติกาของการเข้าประเทศสวิตเซอร์แลนด์เรียบร้อยแล้วค่ะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยคุณชมพู่เนี่ยนะเขาฉีดในส่วนของซีโนแวคเพราะว่าเราเห็นในอินสตาแกรมถูกไหม
อืม ค่ะ ค่ะ อืมตอนตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกเลยนะ
แต่ว่า เขาต้องมีวัคซีน booster ถูกปะ
ถูกต้องอืม
booster เข็ม 2เข็ม3ก็ว่ากันไป
ค่ะ
รวมไปถึงคุณผู้ชมสวิตเซอร์แลนด์เขามีกฎแบบชัดเจนนะว่า คุณฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้วเข้าประเทศได้ และหนึ่งรายชื่อนั้นมีซีโนแวคด้วย
ค่ะ อ่ะ
ใครฉีดซีโนแวคกี่เข็มจำนวนกี่เข็มจำนวนกี่โดสถึงสามารถเข้าประเทศได้
ค่ะ
ถึงต้องบอกว่าการเข้าประเทศหรือการจะคุณจะไปเที่ยวไหนหรือคุณจะไปทำอะไรในต่างประเทศคุณต้องศึกษากฎระเบียบของแต่ละประเทศให้ดี
ใช่ ค่ะไม่งั้นมันไปไม่ได้หรอกแล้วเอาจ่ริงๆคือถึงแม้ว่าคนไทยเราเองเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยปลื้มกับซีโนแวคเท่าไหร่แต่อย่างสวิตเซอร์แลนด์เขาก็โอเคสำหรับคนฉีดซีโนแวคนะคะอันนี้แล้วแต่ละประเทศนะคือถ้าคุณจะไปอังกฤษไปสหรัฐอเมริกาก็ต้องไปดูกฎและกติกาของเขาอีกทีหนึ่งว่าแตกต่างกันอะไรอย่างไรหรือเปล่า
ใช ค่ะ ค่ะ ใช
นะเอาเป็นว่า
่ก็
คุณชมพู่และครอบครัวเขามีความสุขแล้วก็ดูรูปสวยๆจากเขาละกันมีความสุขเหมือนได้ไปเที่ยวกับเขากันแล้วกันเนาะ
แล้วในส่วนของเราอ่ะในส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนไปฉีดก่อนนะคะสักเข็มหนึ่งก็ยังดีเริ่มต้นก่อนบางคนเนี่ยบอกว่ายังไม่เคยฉีดเลย
ค่ะ ค่ะ นี่3 เข็มแล้วนะ
ไปฉีด นะ
โอ้นะนี่ 3เข็มเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหรอ 3 เข็มแล้วเหรอ
3เข็มค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าดูแลตัวเองแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าวัคซีนถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอีกหนึ่งทางเลือกใครสะดวกฉีดวัคซีนใดก็ไปเดินหน้าไปฉีดวัคซีนนั่นแหละเอาที่ตัวเองสบายใจนะคุณผู้ชม
ปลอดภัยแน่ๆค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ ค่ะถูกต้องค่ะ